เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับหลังจากที่มีคนขอเข้ามากันเยอะมากๆนะกับเกมมือถือแนวตั้งนะครับ ซึ่งเราก็จัดกันให้ครับกับ 10 เกมมือถือมาใหม่แนวตั้งเล่นฟรีครับ และที่สำคัญครับเป็น store ไทยทั้งหมดเลย ซึ่งใครกำลังอยากได้เกมแนวตั้งเล่นง่ายๆสบายๆนะก็มาดูคลิปนี้กันได้เลยครับจัดกันให้แบบเพียบเลยโอเคละเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจและก็น่าเล่นกันบ้างครับและก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม Zio and the Magic scroll เกมมือถือแนวตั้งแบบ IDLE ครับที่ดัดแปลงมาจากการ์ตูนชื่อดังในเว็บตูนนะครับตัวเกมมาพร้อมกับงานภาพกราฟิกที่ถือว่าดูดีเลยครับตัวละคร skill interface ต่างๆนั้นก็ดูเข้ากันนะและน่าเล่นมากๆเกมหนึ่งครับทางด้านการเล่นนั้นก็จะเป็นการจัดทีมตัวละครออกตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะซึ่งตัวละครเขาครับก็มีระบบธาตุมีสายการเล่นให้เราได้บิวได้อัพกันครับอัปเกรดกันได้แบบตามใจชอบเลยรวมไปถึงมีระบบเสริมพลังด้วยนะครับส่วนระบบอื่นๆภายในเกมก็อาจจะไม่ได้แตกต่างจากเกมอื่นในแนวเดียวกันสักเท่าไหร่นะครับก็จะมีการผ่าน dungeon เพื่อให้ได้ทรัพยากรต่อนาทีมากขึ้นหรือจะเป็นการตามหาไอเทมมาอัปเกรดตัวละครมี arena เอาไว้ fight กับผู้เล่นคนอื่นครับเอาเป็นว่าใครที่ชอบสไตล์ IDLE แนวตั้งภาพสวยๆครับมีเนื้อเรื่องตามแบบฉบับของการ์ตูนด้วยแล้วก็ตัวเกมนี้ถือว่าจัดได้เลยครับ เกมต่อไป Xeno Summoner สำหรับตัวเกมนี้ครับก็เป็นเกมแนวตั้ง IDLE RPG ครับจัดทีมออกต่อสู้แบบผจญภัยนะงานภาพก็ถือว่าค่อนข้างเจ๋งครับเมื่อเทียบกับเกมอื่นๆในสไตล์เดียวกันนะส่วนระบบการเล่นนั้นก็ค่อนข้างจะจัดกันมาครบครันครับทั้งโหมดการเล่นแบบสำรวจ Arena Boss Battle ครับการฟาร์มการเพาะปลูกอะไรพวกนี้รวมไปถึงระบบยอดฮิตอย่าง VIP ครับใครที่สนใจลองพิจารณาเกมนี้กันดูได้เลยครับ ถัดมาเป็นเกม Ashland Rebellion of Gods เกมมือถือผสมการเล่นแบบ MMO กับ IDLE ครับที่มีระบบการฟาร์มทรัพยากรให้เราในอัตโนมัติเลยแม้ว่าเราจะออกจากเกมนี้ไปแล้วครับก็ประมาณว่าปล่อยบอทกันแบบยาวๆเรื่อยๆได้นั่นเองครับโดยตัวเกมนี้หลักๆครับจะเป็นการเล่นผจญภัยตามเนื้อเรื่องนั่นแหละครับซึ่งจุดเด่นของเขาในอยู่งานภาพกราฟิกรวมไปถึงตัวละครนะที่ทำออกมาได้สวยดูดีชุดเสื้อผ้าหน้าผมนั้นอลังการงานสร้างมากๆเลยเอาเป็นว่าใครที่ดูภาพแล้วชอบใจครับก็ไปลองกันดูได้เลยนะครับสำหรับตัวเกม Ashland นี้ เรามาดูกันต่อกับเกมถัดมากันบ้างครับกับเกม Graffiti Smash เกมแอคชั่นที่ผสมผสานการเล่นระหว่างเกมดีดลูกแก้วครับเข้ากับการทาสีพื้นที่นะซึ่งรูปแบบการต่อสู้ในเกมนี้ครับก็คือเป็นแบบ slingshot ครับซึ่งดูแล้วไม่ธรรมดาเลยนะเพราะว่าเขาจะให้เราดีดลูกแก้วไปให้โดนศัตรูครับซึ่งการดีดลูกแก้วแต่ละครั้งเนี่ยจะเป็นการวาดสีเข้าไปลงในพื้นที่ด้วยยิ่งมีสีบนพื้นมากเท่าไหร่ครับพลังโจมตีของเรามันก็จะเพิ่มทวีคูณมากขึ้นนั่นเองและถ้าหากว่าเราทาสีจนเจอกราฟฟิตี้เนี่ยที่ซ่อนอยู่ครับก็สามารถใช้ skill ที่โคตรแรงใส่ศัตรูได้ด้วยครับถือว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะสำหรับตัวเกมนี้ทางด้านงานภาพกราฟิกของเขาก็จะมาแนวแบบน่ารักน่ารักสไตล์อนิเมะนะแถมยังมีโหมด multiplayer ด้วยชวนเพื่อนเข้ามาเล่นกันก็สนุกไม่น้อยละครับสำหรับตัวเกมนี้ เกมต่อไป Noah Guardian เกมมือถือแอคชั่นบวกกับการเล่นแบบ roguelike ครับกราฟิกน่ารักมาแบบแนวตั้งนะแล้วก็สามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้สูงสุด 4 คนด้วยกันครับโดยการเล่นของตัวเกมนี้จะเป็นการตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะส่วนการเล่นเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบให้ได้เล่นกันครับมีลูกเล่นอะไรให้ทำเยอะมากๆเลยสามารถบิวตัวละครได้หลายแบบครับตาม buff ที่ใช้และก็ตามอาวุธที่เราเลือกใช้งานนะนอกจากนี้ยังมีระบบ Idle ฟาร์มทรัพยากรอัตโนมัติและก็มีภาษาไทยให้เราได้เลือกปรับใช้งานกันด้วยครับจัดว่าเป็นอีกหนึ่งเกมมือถือเล่นเพลินๆแนวตั้งครับที่แนะนำให้ลองกันเลยครับสำหรับตัวเกมนี้ มาดูเกมถัดมากันบ้างนะครับกับเกมต่อไปนี้ครับกับเกม Three Kingdoms Warfare อีกหนึ่งเกมมือถือจาก3ก๊กอีกแล้วครับที่จะมาพร้อมกับเสียงพากย์และก็ภาษาไทยเต็มรูปแบบนะที่สาวก3ก๊กเนี่ยไม่ควรพลาดเลยตัวเกมจะพาเราออกไปต่อสู้ตามหน้าประวัติศาสตร์ของ3ก๊กนั่นแหละครับให้เราจัดทัพจัดทีมขุนพลต่างๆออกไปต่อสู้รวมไปถึงรวบรวมทรัพยากรออกยึดหัวเมืองต่างๆครับยึดอาณาเขตขยายเมืองของเราเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับก๊กของเราอะไรประมาณนี้นะครับส่วนระบบอื่นๆอย่างเช่นการอัปเกรดขุนพลอัปเกรดเมืองทำ quest อะไรพวกนี้นะครับจัดกันมาหมดเลยหากใครที่ดูภาพแล้วสนใจครับแวะไปลองกันดูได้เลยครับ เกมถัดมา Fantasy Life Online เกม RPG ชื่อดังบนคอนโซลครับที่ตอนนี้ก็ปล่อยลงมือถือในเวอร์ชันภาษาอังกฤษกันแล้วนะครับสำหรับตัวเกมในเวอร์ชันมือถือนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับระบบ gameplay แบบ co-op ออนไลน์บนโลก Open World ขนาดใหญ่ครับซึ่งจุดเด่นของเขาเนี่ยอยู่ที่งานภาพกราฟิกทำออกมาได้น่ารักในแบบแนวตั้งนั่นเอง สามารถเลือกปรับแต่งตัวละครได้ มีระบบอาชีพให้เลือกกว่า 12 อาชีพด้วยกันครับ สามารถเปลี่ยนอาชีพในการเล่นได้ตลอดเวลาอีกด้วยนะ ส่วน gameplay หลักๆเนี่ยจะเป็นลักษณะการลง dungeon นั่นแหละครับ ที่มีให้ทำกันเยอะมากๆภายในเกมเลย รวมไปถึงอิสระสุดๆครับ แน่นอนว่าเราสามารถชวนเพื่อนของเราเนี่ยมาเล่นด้วยกันได้สูงสุดถึง 4 คนครับ แถมด้วยฟีเจอร์เด็ดๆในการสร้างเมืองก็มีให้เล่นเช่นเดียวกันนะ จัดว่าเป็นหนึ่งเกมมือถือภาพน่ารักภาพสวยครับ แล้วก็มี gameplay ที่สนุก และก็น่าจะถูกใจคอเกมเมอร์สายผจญภัย แล้วก็ชอบแนวตั้งกันมากๆเกมหนึ่งนะครับ มาดูกันต่อครับกับเกม Wild Hunter God Red เกมมือถือ MMO ฉบับ auto ครับที่ผสมการเล่นแบบ Idle เอาไว้ได้อย่างลงตัวอีกเกมนึงครับสำหรับตัวเกมนี้ถือว่าเล่นเพลินเล่นไวเผลอแป๊บๆครับเวล100ไปแล้วนะพลังก็เป็นล้านกันเลยทีเดียวส่วนระบบของตัวเกมนั้นมีให้เลือกเล่นเยอะมากใช้ได้ครับทำภารกิจประจำวันล่าบอส arena พวกนี้ครับรวมไปถึงสงครามกิลก็จัดกันมาครบถ้วนแถมยังสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนไอเทมภายในเกมมันได้เลยนะผ่านระบบโกดังของ clan ครับอีกทั้งยังมีพวก costume เท่ๆให้เราเลือกปรับแต่งใช้งานกันอีกเพียบครับชนิดที่ว่าแทบทุกส่วนของร่างกายเนี่ยมีให้ปรับใช้งานปรับแต่งกันหมดเลยใครที่เป็นสายแฟชั่นครับบอกตรงๆว่าตัวเกมนี้ต้องชอบกันอย่างแน่นอนละครับ เกมถัดมา Tales of Luminaria เกมแนว Action RPG ครับจากซีรีส์ของ Tales of นะที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเกมหนึ่งครับโดยตัวเกมนี้จะมาในแนวตั้งกราฟิกดูดีไหลลื่นครับตามสไตล์อนิเมะ 3D คมชัดสวยงามนั่นแหละครับในเกมนี้เราจะมีตัวละครของเราครับให้สุ่มหามากมายนะและเราเนี่ยก็เลือกอัพเลือกเล่นตามแบบฉบับของเราได้เลยว่าจะปั้นตัวไหนครับและอีกหนึ่งสิ่งครับที่ไม่พูดไม่ได้เลยคือหน้าตา UI ต่างๆนะครับทำออกมาได้น่าเล่นมากๆครับแล้วก็ออกมาสวยงามดูทันสมัยดีเกมหนึ่งเลยส่วนการต่อสู้เนี่ยเราจะบังคับได้เพียงแค่ตัวละครเดียวเท่านั้นนะส่วนอีก2ตัวข้างๆเราเนี่ยก็จะคอยสนับสนุนอยู่ครับนอกจากนี้ยังมีโหมดแบบ multiplayer ล่าบอสร่วมมือกับเพื่อนๆหรือคนอื่นกันได้ด้วยครับอีกทั้งตัวเกมนี้ยังไร้ระบบ auto นะฉะนั้นใครที่ไม่ชอบ auto เนี่ยโอกาสนี้มาถึงแล้วครับลองพิจารณาเกมนี้กันดูได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็มาถึงเกมสุดท้ายที่เราจะมาแนะนำกันในคลิปนี้ครับกับเกม Tailed Demon Slayer เกม IDLE RPG เล่นสุดชิลครับเล่นเพลินๆจนลืมเวลาไปได้เลยนะสำหรับตัวเกมนี้เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเราจะรับบทเป็นฮีโร่ครับออกกำจัดเหล่าซอมบี้ที่มาบุกโลกครับซึ่งก็ชูจุดเด่นในเรื่องของ gameplay ที่เล่นง่ายไม่ซับซ้อนนั่นเองมาพร้อมกับงานภาพกราฟิกแนวตั้งแบบน่ารักครับแถมด้วยเอฟเฟกต์ skill ที่สวยงามและก็การเคลื่อนไหวของตัวละครนั้นดู smooth ลื่นไหลดีครับทางด้าน gameplay หลักๆเนี่ยจะเป็นการเล่นแบบ action ผสม idle นั่นแหละครับโดยฮีโร่ของเราเนี่ยจะถูกเซตให้เดินหน้าเพียงอย่างเดียวนะพร้อมกับโจมตีแบบ auto เลยเรามีหน้าที่ในการควบคุมให้หลบแล้วก็โจมตีศัตรูครับรวมไปถึงกด skill ต่างๆนั่นเอง ส่วนระบบการอัปเกรดตัวละครเพิ่มความแข็งแกร่งก็มีหลากหลายมากๆครับ ทั้งแบบ skill อาวุธ หรือจะเป็นการเลือกอัพอื่นๆอีกเพียบก็มีเช่นเดียวกัน เอาเป็นว่าใครที่อยากได้เกมแนวตั้งแอคชั่นเล่นชิลครับ ตัวเกมนี้สนุกแน่นอนครับ ก็ครบทั้ง 10 เกมมือถือแนวตั้งครับที่เปิดให้เล่นกันฟรีๆบน store บ้านเรานะครับ ต้องย้ำว่าเป็น store ไทยล้วนๆนะ สามารถกดโหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ชอบเกมไหนไปจัดกันดูได้นะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับ channel ของเราด้วยนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า ใครอยากให้ทำเกมไหนคอมเมนต์บอกได้เลย แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ